ครับเช้านี้อยู่กับ Mitsubishi นะครับ Pajero Sport มาด้วยอาการไฟ Daytime Running นะครับอาการประจำตัวหรืออาการประจำรุ่นเขานั่นเองนี่ฮะออกเป็นเหลืองทองแบบนี้แล้วนะครับไม่ขาวแล้วตรงนี้ยังขาวอยู่นะฮะเม็ดนี้ดับไปแล้วเม็ดนี้ออกจะไหม้แล้วนะครับนี่ฮะมาดูข้างขวานะครับข้างขวาไม่ติดแล้วนะฮะมีตรงนี้นิดๆนะฮะสังเกตดูนะครับถ้าไม่สังเกตจะดูไม่เห็นเลยดับไปแล้วดับไปแล้วดับทั้งเส้นเลยนะฮะเดี๋ยวทำการแก้ไขนะครับอาการประจำรุ่นเป็นทุกคันนะครับแล้วกลับมาชมกันใหม่ครับส่งงานกันแล้วนะครับสำหรับ Pajero Sport นะครับอาการประจำรุ่นไฟ Daytime Running Light ไม่ติดนะครับทดสอบด้วยการสตาร์ทเครื่องครับสตาร์ทเครื่องจะเห็นว่าไฟ Daytime วิ่งไปแล้ววิ่งกลับนะครับและติดเต็มเส้นแบบนี้เป็นสีขาวนะฮะเปิดไฟเลี้ยวครับพอเปิดไฟเลี้ยวจะเห็นว่านะครับด้านซ้ายนะครับไฟเลี้ยวจะวิ่งแบบนี้นะครับฝั่งขวายังคงเป็น Daytime Running อยู่นะครับเปิดฝั่งขวาครับฝั่งขวาเป็นไฟเลี้ยวไปแล้วนะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential นะฮะจะเห็นว่าตรงนี้ติดนะครับกระจกมองข้างติดนะครับปิดครับปิดไฟเลี้ยวเหลือเป็น Daytime Running นะครับเป็นแบบนี้เลยสวยๆนะฮะเต็มเส้นของเดิมข้างนี้ขาดไปหมดแล้วนะครับข้างขวาไม่ต้องพูดถึงครับไม่ติดเลยนะครับโอเคนะฮะทำรับเสร็จสวยงามแบบนี้รับประกัน1ปีเต็มนะฮะสำหรับใครที่ใช้นะครับ Pajero Sport นะฮะเปิดไฟเลี้ยวไว้ข้างนึงครับจะได้เห็นความแตกต่างนะครับใครใช้ Pajero Sport โฉมนี้นะครับรวมถึงโฉมใหม่นะครับเจออาการไฟ Daytime Running ไม่ติดนะครับเรารับแก้ไขนะครับถามศูนย์ 20,000 กว่าบาททำกับเราเพียง 7,900 บาทต่อคู่เท่านั้นนะครับรับประกัน1ปีรับงานสวยใสกว่าของเดิมติดรถนะครับทดสอบระบบไฟเดิมครับไฟหน้าครับไฟสปอตไลท์ครับติดครบนะครับก่อนส่งงานเราทดสอบให้เรียบร้อยเลยนะครับสูงต่ำติดครบนะฮะไฟ Daytime Running สวยงามแบบนี้ฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจ inbox มาสอบถามน้าได้ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับคลิปนี้น้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ